ครับผม สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นโอกาสดีก็สิได้เอาเลื่อยมาประชันกันนำระหว่างไอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้สามพันแปด สามพันแปดสิมาประชันกันกับ ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นเจ็ดพันแปด ผมสิเปรียบเทียบว่ามันกำลังระหว่างสามพันแปดกับเจ็ดพันแปดเนี่ยมันสิแตกต่างกันหลายบ่เวลาเราทำงานแบบเดียวกันลักษณะเดียวกัน คือผมสิใส่โซ่เดียวกันแล้วก็บาร์เดียวกันทดสอบเบิ่งนะครับ มันสิแตกต่างกันจนชัดเจนส่ำใดแบบใด เช่น ความสิ้นเปลืองแล้วก็กำลังแล้วก็ เวลาเฮ็ดงานนี่ มันสิตัวใดสิสามารถผ่อนแรงในลักษณะที่งานที่เฮาสิเฮ็ด ซึ่งเป็นงานเดียวกัน ลักษณะเดียวกัน อุปกรณ์เดียวกัน แต่ว่าเครื่องคนละขนาด มันสิแตกต่างกันส่ำใดก็จังใดจังใดก็มาเบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยวผมสิสิสรุปท้ายคลิปเนาะครับผม อ่ะครับผมพี่น้องหลังจากที่ผมได้ทดสอบวันนี้มาฟังผลสรุปครับผมระหว่างสามพันแปดตัวนี้ ก็คือ New Wave สี่แปดแปดพัดแล้วก็เจ็ดพันแปดตัวนี้ก็คือแมกนัม มอนเตอร์ครับผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าตัวนี้ลูกสูบสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรตัวนี้สี่สิบห้า สี่สิบหก มิลลิเมตรครับผมความโตของลูกสูบถือว่าต่างกันหลายครับวันนี้เอามาใส่ค่าใหม่นะครับซึ่งหลักๆผมก็ได้ใส่สลับกันเบิ้งกับผมขอสรุปจังสี่ครับผมสามพันแปดตัวนี้ New Wave สี่แปดแปดใส่กับโซ่ขนาดเดียวกันบาร์ขนาดเดียวกันสามารถทำงานได้ครับบ่เหนือบากอแรงของมันแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกำลังแล้วต่างกันหลายครับผม ต่างแบบเห็นได้ชัดก็คือเจ็ดพันแปดนี่มันก็ใหญ่กว่ามันก็แห้งกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่ว่าถามว่าทำงานลักษณะนี้ได้บ่ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าสิเหมาะอีหลี ในงานพานะครับซึ่งมันสิเป็นค่อนข้างสิเป็นงานหนักแล้วก็เฮาอาจจะต้องการ เวลา ในการทำที่รวดเร็วขึ้นเฮาก็ต้องเลือกตัวใหญ่ไปก่อนครับในการปฏิบัติงานลักษณะนี้ครับแต่ว่าความสิ้นเปลืองแน่นอนเครื่องใหญ่มันก็ต้องกินใหญ่ครับผมเครื่องน้อยมันก็กินน้อยเนาะตามกำลังมันตามขนาดความชัดเจนก็คือค่อนข้างที่ชัดเจนครับก็คือ งานลักษณะนี้มันเหมาะกับเลื่อยตัวที่ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกมันก็เสียแต่ประหยัดเวลาเพราะว่ากำลังมันสูงมัน เวลากดนี่เห็นชัดเจนครับผมจะกินพืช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 ต่างกันอยู่สรุปฟันธงก็คือ งานลักษณะนี้สามารถทำได้ทั้งสองแบบแต่ว่าที่เหมาะสมที่สุดก็ต้องเป็นตัวใหญ่ครับผมการมาเปรียบเทียบครับผมให้เห็นก็เป็นข้อคิดเห็นหรือว่าการนำเสนอเพื่อให้พี่น้องบางคนก็อาจจะไปลองเบิ่งนะครับสำหรับวิธี ตะไบโซวิธีเฮ็ดโซเฮ็ดหยังนี่ผมเคยลงคลิปแล้วสันพี่น้องผู้ใดสนใจ อยากนี่อยากลองเบิ่งกัน ลองลองย้อนคลิปหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสิเป็นคลิปของผมหรือคลิปของผู้อื่นนะครับ อ่าหลายคนก็ลงไว้อยู่ครับลองค้นหาเบิ่งวิธีแต่งโซ่โซ่ผ้า โซ่ผ้ากับโซ่ตัดสิบ่คือกันครับผม เราต้องมาแต่งซะก่อนจึงสิผ้าได้เนาะสาระเล็กๆน้อยๆครับเอามาฝากกันอ่าสำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้แค่แค่นี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ